นี่คือแผงข้างทางนะคะ ออกจากศิลปากรนะคะ มันจะมีท่าข้ามอยู่ตรงไหน จะพาเจ้าข้ามเรือ
ท่าช้าง
ไป จะข้ามไปก่อนนะคะ เดี๋ยวจะพาข้ามไปที่ท่าช้างแล้วค่อยกลับมา
เดี๋ยวเดินไปดูตรงนั้นนะแยกนั้นมีอะไรนะตรงสตาร์บัค
เอาค่ะ ตามใจ วันนี้ no plan ค่ะ
เอ้ยกูว่าพ่อมันจะมาส่ง
ถ่ายรูปคลิปมาฝากเพื่อนๆนะคะ ค่ะ เดี๋ยวจะพาข้ามนะคะ จากฝั่งพระนครนะคะ ข้ามไปที่ ท่าวังหลังนะคะ หรือด้านทางของโรงพยาบาลศิริราชนะคะ เดี๋ยวจะพาไปเที่ยวตลาดท่าวังหลัง
นี่
ค่ะ หมายว่ามันท่าอยู่ตรงนี้ เห็นไหมคะท่ามหาราช ไปก็ว่าท่าไม่อยู่ตรงนี้ว่ายายหมี
แล้วที่
นั่นท่าช้างนะ มันมีท่าช้างท่าเตียนท่ามหาราช ท่านี้น่าจะข้ามไป วังหลัง
แต่เราข้ามท่าช้างวันนั้นก็วังหลัง
ก็ไปได้นี่ไงเนี่ย ฉันเคยมากับคุณขวัญใจเลย Very cute ตอนนี้กำลังเดินเข้ามาที่ ท่าเรือข้ามฟากนะคะ ถ่ายอะไรอะคะ เป็นสวย อโรมาค่ะ สวยไหมคะ บรรยากาศของ วันนี้จะพาคุณหมีไป เดิน รอบแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะ เรากำลังจะข้ามไปที่ท่ามหาราชกันค่ะ วันนี้ไม่มีคิวจริงๆค่ะ เดี๋ยวเอาความสวยงามของกรุงเทพมาฝาก สวยไหมคะ ความเจริญก้าวหน้า ไม่มีหยุดค่ะสำหรับกรุงเทพเมืองไทยของเรานะคะ ตอนนี้ซุ้มต่างๆก็ยังไม่เปิดนะคะ นี่คือท่ามหาราชค่ะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ ฝั่งตรงข้ามฝั่งโน้นคือวัดระฆังนะคะ ฝั่งตรงข้ามฝั่งโน้นคือวัดระฆัง และกำลังจะแพนกล้องมาให้ดู ก็คือศิริราชนะคะ ข้างหลังคือท่าวังหลวง ข้างหน้าค่ะ ข้างหน้าคือท่าวังหลวงนะคะ ตรงมุมนี้ก็จะเป็น ริมแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะ สำหรับชุมชนของพี่น้องที่อยู่ เจ้าพระยานะคะ เอาความสวยงามของแม่น้ำเจ้าพระยามาฝากนะคะ ฝั่งตรงข้ามของแม่น้ำฝั่งโน้นคือ โรงพยาบาลศิริราชนะคะ และก็จะมี ท่าเรือของวังหลังนะคะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปเดินนะคะ ที่วังหลังนะคะ วันนี้หลังจากนั้นอาจจะต้องไปกราบพระองค์หลวงพ่อโตขอพรจากหลวงพ่อโตที่วัดระฆังนะคะ แล้วเราก็อาจจะมีโอกาสได้ไปที่ วัดอรุณด้วยจ้าวันนี้ สวยไหมคะเมืองไทย สวัสดีค่ะ เดี๋ยวจะพาไป ดูริมแม่น้ำเจ้าพระยากันนะคะ นี่คือริมแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ ก็จะมีความสวยงามมากนะคะ วันนี้ มาดูความสวยงามของริมแม่น้ำเจ้าพระยากันค่ะ นี่คือท่ามหาราชนะคะ ท่ามหาราช อีแม่ก็จะหอบกระเป๋าพรุงพลังหน่อยนะคะ เพราะเตรียมตัวมา เพื่อจะพา เพื่อนๆมาเดิน เที่ยวนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นคาเฟ่น่ารักน่ารักริมแม่น้ำนะคะ เยอะแยะมากเลย น่ารักไหมคะ นี่คือ
แต่มันนั่งนานเท่านั้นล่ะ มีนั่งน้อยสุดก็คือมหาราช ใช่มหาราชได้น้อยสุด460ไอ้ถ้าเตียนได้538อาซ่า โอ้โหพี่ถ้านี่ถ้าเตียนนี่นะทั้งปูนทั้งแดดมันจะเข้ามหาราช
ค่ะมองข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาไปนะคะฝั่งด้านโน้นที่เห็นเป็นตึกนะคะที่เรียงรายอยู่ก็คือโรงพยาบาลศิริราชนะคะเรือมาแล้วค่ะเดี๋ยวลงเรือกันค่ะข้ามไปที่
ข้าวสามีนะมะพร้าวอ่อน
ฝั่ง วังหลังนะคะที่ท่าเรือวังหลังนะคะฝั่งโรงพยาบาลศิริราชค่ะเดี๋ยวจะพาไปเดินตลาดค่ะวันนี้ไปเดินตลาดท่าวังหลังนะคะไปดูอะค่ะว่าเราจะได้อะไรกันบ้าง
น้ำเต้าหู้ให้กินไป บำรุง แกกินได้ก็กินต่อนี่ก็กินเหล้า นี่นะหนูเลิกกันมา 20 ปีนะ ตอนชอบกันอะยังกินพอนั้นเสร็จหนูบอกถ้าป๋าไม่เลิกหนูไม่เลิก
บรรยากาศในแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ อยู่ที่แม่น้ำเจ้าพระยานะคะ ในกรุงเทพมหานครนะคะ ก็จะมีเรือนะคะเป็นวิถีชีวิตของชาวบ้าน อยู่ที่ริมฝั่งแม่น้ำสองข้างฝั่งนะคะ ฝั่งหนึ่งเรียกว่าฝั่งธนนะคะ ฝั่งหนึ่งเรียกว่าฝั่งพระนครกรุงเทพมหานครค่ะ
ของหนูว่าพ่อจับโยนลงไปเลยโอ้โหมันเจ็บมันตาย
นั่นแหละก็อย่างนั้นแหละ
ใช่แล้วมันเหมือนกับกูจะตายอ่ะ
ป้าจะขับแค่
รู้แต่จริงๆนะ ถ้าดิวนะดิวให้เด็กรุ่นเขานะ
ตอนนี้นะคะเรากำลังล่องเรืออยู่กลางแม่น้ำเจ้าพระยานะคะเพื่อที่จะข้ามไปที่ท่าวังหลังนะคะ ที่ท่าของโรงพยาบาลศิริราชนะคะเดี๋ยวจะพาเดินไปดูเดินไปเที่ยวนะคะ แล้วก็ซื้อของใช้ของกินกันนะคะ ที่ตลาดวังหลังค่ะวันนี้
อ๋อเด็กนอกเด็กนอก เออใช่ใช่เข้าใจแล้วมันทำไม่ได้เด็กนอกเขาเรียกเด็กนอก ใช่แล้วมันไม่โหแม่จุดขาย
ตรงนี้คือท่าวังหลังนะคะ เดี๋ยวพาเดินตลาดท่าวังหลังนี่แหละค่ะ เจ้ายีซื้อบอสเสือร้ายนึกถึงเจ้า สวยนะ สวยเดินดูสวยๆเดินสวยๆเฮ้ย งามเนาะสวยนะจ๊ะ ชุดนี้ก็สวยนะเนี่ย สวยนะยายหมีชุดเนี้ย สวย เพิ่งเปิดร้านแรกเลย นี่คืออยู่ตลาดวังหลังนะคะ ในฝั่งตรงโน้นนะคะ สุดซอยก็คือศิริราช พยาบาลนะคะก็เป็นโรงพยาบาลศิริราชเดี๋ยวจะเอาบรรยากาศมาให้ดูค่ะ ตรงนี้คือ ร้านข้าวไปต่อ น้องค่อยหายไปไหน ยังมีค่อยหายไปไหน วันนี้พามาเดินตลาดวังหลังค่ะ เดินวังหลังก่อนนะคะ แล้วเราจะไปดูกันค่ะ บรรยากาศของเช้าวันอาทิตย์นะคะ วันนี้ถือว่าเรามาเช้าหน่อยนะคะ คนก็ยังไม่เยอะนะคะ บ้านขนม เอาไหมยายมี ชิฟฟ่อน10 บาทเอาไหม
เราจะกลับทางไหน
ไม่มาแล้วไปข้างหน้าเรื่อยๆหรือคุณจะมา
กลับเรือ ขากลับเรือถ้าข้ามไปไหน
ข้ามวัดอรุณแล้วก็ไปท่าอะไรก็แล้วแต่ <laughs> ก็จะผ่านเดิน วังหลังเบเกอรี่นี่ไงที่ซื้อไปฝากขนม มันเนี้ยขนมปังที่เขามาซื้อกันเยอะๆ ที่ไส้มันทะลักทะลักอ่ะ ที่ค่อยพาเพื่อนพามาซื้อ มีไปรษณีย์เข้ามาส่งของถึงในซอยนะคะ เรียกว่าวัง ชื่อนะผู้ใดมักสิ ใส่ นี่ไงหนาหักได้นะสุดนอน นี่ใครที่พาไปยางซอยนี่มันปะ แล้วค่อยไปอุ้ยชุดนอนมันน่ารักค่ะ น่ารักมากเลยหลานฉันจะใส่ไหมเนี่ย
ต้องซื้อให้3 คนกำลัง ไม่ใช่อ๋อนี่ไง มีสีเดียว
ร้อน สวยไหม บานเย็นแล้วค่ะ นี่แหละค่ะ ของใช้ของกินเสื้อผ้าก็จะเยอะหน่อยนะคะสำหรับตลาดวังหลัง ของใช้เสื้อผ้าน่ารักนะคะ เสื้อผ้าแฟชั่นน่ารักน่ารัก นี่ฉันซื้อเสื้อไปซื้อชุดไปจาก ร้านไหนวะยังไม่แกะเลย ซื้อยาทาเล็บไปก็จะก็ซื้อไปวางไว้ใส่เพื่อตั้งหลายร้อย ซื้อจากแถวๆนี้แหละ เอาความสวยงามมาให้ดูนะคะ ดิฉันเห็นกางเกงช้างอีกแล้ว ดิฉันเป็นคนเห็นกางเกงช้างไม่ได้ นี่มันสีนี้ก็ได้นะ แต่สีเมื่อกี้มันไม่ใช่สีนี้ สีนี้ก็เอานะ นี่ยังมี น่าจะมีเยอะว่าแถวนี้นะ ขอเลือกกันนะ
ห้องน้ำมันอาบให้ได้นะจ๊ะ
อุ้ย ซื้อไปวางได้ไปอย่างลาเวนเดอร์ไปแก ซื้อไปใส่ห้องน้ำ โอ้ยบักสีดา กับบักเสียบจ้ะ เสื้อผ้า นะฮะค่ะ ตามสไตล์ค่ะ น่ารักค่ะ นั่นไง ได้แล้วค่ะ ได้แล้ว ได้ซื้อสวยๆแล้วจ้ะ
ยังไม่ไปไหน
เอา อุ้ยอยากกินจังเลยอ่ะ ซื้อสักถุงก่อนดิ
เอาไหมก็ถึง
เอาจะเอาถุงหนึ่ง
จะไปกินฮะ
นั่งกินเดินกินไป
จะ นั่งกินหรือว่า กาแฟไหม
น่ารัก เห็นอะไรก็อยากซื้อไปหมดเลยค่ะ สวยน่ารัก นี่ไงเสื้อเราไปหาซื้อกันในเพจนะตะมะตะแมะ ตะมูเตมีเนี่ย น้องๆก็น่ารักนะคะทุกคน น่ารักค่ะ โอ้ยคิดถึงลูกคิดถึงหลานจังเลย
ได้นะคะ
<laughs> นี่ยายมีไปเสี่ยวนี่ก็ได้ ยายมี วันนี้ตลาดวังหลวง เอ้ยวังหลังนะคะ ตลาดวังหลัง เดินมา เดินไปจนจะสุดถนนอยู่แล้วนะคะ สุดถนนใหญ่แล้วเดี๋ยวจะพากลับค่ะ เดินกลับมา นี่ไงยายหมีคือเคยซื้อตอนนั้นเคยซื้อกางเกงเยอะเลย ซื้อจากนี่เราไป กางเกงสีขาวสี เสื้อสวย เสื้อ เดินได้ทุกวันนะคะ แบบนี้ไม่เบื่อไม่เหนื่อยไม่เมื่อย ร้านอาหารร้านของกินก็มีนะคะ ไม่ใช่มีเฉพาะของใช้นะคะ ที่เขาขายอยู่แถวนี้ ถือว่าขึ้นชื่อนะคะเนี่ย มีข้าวเหนียวมะม่วงน่าทานมากค่ะ
กินข้าวเหนียวทุเรียนป่ะ
อือฮึ
เลือกได้นะครับ
จะหิวเหรอ ไป ถ้าหิวก็ไป
กินไหมหรือไม่กิน
กลับ ไม่กินก็ได้ยัง
ค่ะ วันนี้ก็พาทุกคนมาเดินชมตลาดนะคะ
เมลอนวังหลังเมลอนวัง
ตลาดวังหลังนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ เดี๋ยวจะหาคลิปน่ารักน่ารักมาฝากพวกเราทุกคนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบายค่ะ ขอให้มีความสุขนะคะ